ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนเช้าอรุณสวัสดิ์นะคะ วันนี้เลิกดียามดี ฟ้าสว่าง สดใสค่ะ วันนี้คุณแม่มีของสวยงามมาฝากพี่น้องชาวไทยตอนเช้าเหมือนเดิมนะคะ คุณแม่จะหยิบยกขึ้นเลยนะคะ คุณแม่มีผ้าโปรพิเศษนะวันนี้นะคะ เป็นผ้าโปรพิเศษ 1,200 บาทค่ะกระซิบข้างหูเบาๆนะคะ เป็นโปรโมชั่นพิเศษค่ะ โยนแล้วนะคะ เป็นผ้าโยนด้วยค่ะ คุณแม่โยนค่ะ ผ้าโยนพิเศษนะคะ โปรโมชั่นพิเศษ 1,200 บาทค่ะกระซิบข้างหูเบาๆนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ได้มาของพิเศษนะคะ โปรโมชั่นโยนพิเศษค่ะ ผ้าไหมมันมี3ตะกอนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นแพรวพราวทุกผืนค่ะ โปรโมชั่นโยนค่ะ ช้าหมดก่อนนะคะ ผ้าโยนนี่สวยทุกผืนนะคะ นี่ผืนนี้สวยเนื้อหนาแน่นมากเลยเนี่ยค่ะ คุณยายขอวางข้างล่างแป๊บนึง โปรโมชั่นพิเศษโยนแล้วค่ะ คุณยายโยนแล้วค่ะ ผ้าไหมมัดหมี่3ตะกอนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่านะคะ ได้เวลาเลิกดียามดีตอนเช้าอรุณสวัสดิ์ตื่นมาฟ้าใสค่ะ ฟ้าสว่างฟ้าใสนะคะ อากาศบ้านของคุณยายหนาวเย็นอยู่นะคะ นกกระจิบนกกระจอกของคุณยายจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บแล้วค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโยนพิเศษแล้วค่ะ ค่ะโยนแล้วค่ะโยนโปรโมชั่นพิเศษได้โยนแล้วค่ะผ้าโยนนะคะ อันนี้คุณยายได้ผ้าโยนมาค่ะ ราคากระซิบข้างหูเบาๆค่ะ 1,200 บาทนะคะ ค่ะคุณตาขยับซูมกล้องนิดนึง มักผืนไหนชอบผืนไหนดูลายนะคะ ถูกโฉลกกับท่านผืนไหนคุณยายจะไม่ได้บรรยายเรื่องลายนะคะ โยนพิเศษแล้วค่ะ ผืนนี้น่าจะเป็นเต่างับนะคะ โยนพิเศษแล้วค่ะ โยนแล้วค่ะ โยน 1,000 กระซิบข้างหูเบาๆ 1,200 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ เป็นผ้าโยนแล้วค่ะ โยนพิเศษนะคะ ผ้าไหมมัดหมี่3ตะกอค่ะ ช้าหมดก่อนนะคุณแม่บ้าน สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นแพรวพราวนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะลายเต่างับนะคะผืนนี้นะคะ โยนพิเศษแล้วค่ะ โยนแล้วคุณยายไม่เอาไว้เก็บไว้แล้วคุณยายโยนแล้วค่ะลายเต่างับโยนพิเศษนะคะ โปรโมชั่นพิเศษค่ะโยนแล้วค่ะผ้าเนื้อหนาแน่นมากเลยค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ผ้าไม่มีตำหนินะคะสวยงามทุกผืนค่ะราคาโยนพิเศษแล้วค่ะอยู่ที่ กระซิบข้างหู 1,200 บาทจ้า สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอแม่บวรลักษณ์เจ้าเก่านะคะ โยนแล้วค่ะคุณแม่ไม่เก็บไว้นะคะคุณแม่โยนค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างมีแต่คำว่าสวยกับงามมาฝากพี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ พี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ จับตามองดูว่าผืนไหนสวยในตาของท่านนะคะคุณยายโยนพิเศษแล้วค่ะราคากระซิบข้างหูเบาๆ 1,200 บาทจ้า สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ราคาโยนพิเศษแล้วค่ะพิเศษมากๆค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นแพรวพราวทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ พี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านคุณแม่บ้านนะคะเหมาะสมกับท่านผืนไหนถูกโฉลกของท่านผืนไหนนะคะ ค่ะคุณยาย ตอบลูกค้าทำไลน์นะคะ add ไลน์ก็หาคุณยายเบอร์ของคุณยาย ฝากไว้ใต้คลิปทุกคลิปนะคะ งามทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ โดดเด่นแพรวพราวทุกผืนค่ะฟ้าค่ะ สีฟ้าทะเลค่ะ ฟ้าทะเลสวยมากค่ะสีฟ้าน้ำทะเลเป็นลายประตูวังนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นแพรวพราวนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ มีแต่คำว่าสวยตามมานะคะ ค่ะคุณยายชอบของสวยของงามค่ะเอาแต่ของสวยของงามมาฝากพี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านนะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่าช่องของคุณแม่นะคะเป็นช่อง YouTube แม่บวรลักษณ์ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนมักผืนไหนชอบผืนไหนก็ ทักคุณยายมาทำลายนะคะ โยนพิเศษแล้วค่ะเป็นผ้าโยนพิเศษแล้วค่ะวันนี้ค่ะ ราคากระซิบข้างหูเบาๆ 1,200 บาทจ้า สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะมีแต่คำว่าสวยนะคะ ผ้าไหมจะคำว่าสวยทุกผืนค่ะ ใส่ผืนไหนก็สวยโดดเด่นค่ะออกงานบุญก็สวยงานกินเลี้ยงราตรีก็โดดเด่นแพรวๆนะคะมักผืนไหนชอบผืนไหนผ้าโยนพิเศษแล้วค่ะคุณยายโยนนะคะคุณยายไม่เก็บนะคะเพราะว่าคุณยาย ค่ะคุณยายไปเอาของใหม่เข้ามาราคาโยนพิเศษนะคะ 1,200 บาทจ้า สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ แต่ละลายมีแต่ลายสวยนะคะผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยนะคะ ไม่มีตำหนินะคะผ้าโยนพิเศษนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นแพรวพราวทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ ถ้าคุณมาทำลายนะคะถ้าคุณยายมาทำลายนะคะเบอร์ของคุณยายก็ ID ไลน์ของคุณยายก็เบอร์โทรนั่นแหละค่ะทักมาเลยค่ะคุณแม่บวรลักษณ์ค่ะน้อมรับทุกท่านนะคะโยนพิเศษนะคะ 1,200 บาทจ้า ผืนนี้ตีนแดงค่ะ สวยนะคะตีนแดงค่ะเป็นลายเก่าลายโบราณอยู่ค่ะเป็นเหมือนผ้าเก่าเก็บลายสกลนครสวยมากนะคะเนื้อผ้าหนาแน่นค่ะผ้านิ่มค่ะผ้าสวยนะคะไหมมัดหมี่สามตะกาตะกอขออภัยค่ะคุณยายหนาว <laughs> ลิ้นเลยพันค่ะ อากาศหนาวมากค่ะอากาศเย็นมากค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะขอกระซิบข้างหูเบาๆนะคะโยนพิเศษ 1,200 บาทจ้า งามทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ ผืนนี้ตีนแดงนะคะ โยนพิเศษแล้วค่ะช้าหมดก่อนคุณแม่บ้าน อย่าช้านะคะผ้าโยนพิเศษมีไม่เยอะนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นแพรวพราวทุกผืนช่องทางน้ำไหลค่ะผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่าวันนี้มีของสวยงามมาฝากพี่น้องแต่เช้าค่ะเป็นผ้าราคาโยนพิเศษค่ะขอกระซิบข้างหูเบาๆค่ะ 1,200 บาทค่ะ โดดเด่นแพรวพราวทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ ราคาโยนพิเศษแล้วนะคะ คุณแม่บ้านช้าหมดก่อนนะคะไม่ทันนะคะผ้าโยนพิเศษสวยมากค่ะ งามทุกผืนสวยทุกผืนนะคะ ช้าหมดก่อนนะคะของไม่เยอะไม่มีเยอะนะคะผ้าโยนพิเศษนี่ค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะเทวดาคุ้มครองค่ะ ขอให้รวยๆทุกท่านสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะขอบคุณมากค่ะ